หลายๆคนคิดว่ามีสวัสดิการรักษาพยาบาลจากที่ทำงานแล้ว ไม่จำเป็นต้องทำประกันเพิ่ม แต่จริงๆแล้วสวัสดิการของบริษัทมีข้อจำกัดสำคัญอยู่ สาม ข้อ ที่หลายๆคนมักมองข้าม เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะ ว่ามันคือเหตุผลอะไร ข้อที่หนึ่ง วงเงินค่ารักษาขึ้นอยู่กับตำแหน่งและอายุงาน พนักงานใหม่หรือพนักงานระดับปฏิบัติการ มักได้เงินค่ารักษาน้อยกว่าผู้จัดการหรือผู้บริหาร ยิ่งตำแหน่งสูง วงเงินยิ่งมาก แสดงว่าถ้าวันนี้คุณยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นการทำงาน วงเงินที่ได้อาจไม่เพียงพอเมื่อเกิดเจ็บป่วยหนัก คุณคิดอย่างนั้นไหม ข้อที่สอง วงเงินค่ารักษามีจำกัดค่ะ ไม่ครอบคลุมค่ารักษาระยะยาวและโรคเรื้อรัง สวัสดิการบริษัทส่วนใหญ่จะเหมาะกับการเจ็บป่วยทั่วไป เพียงเล็กน้อย แต่ถ้าเป็นโรคร้ายแรง เช่นมะเร็ง ต้องทำเคมีบำบัดหลายครั้ง หรือโรคเรื้อรังอย่างโรคหัวใจ เบาหวาน หรือโรคไต ค่าใช้จ่ายจริงอาจสูงกว่าวงเงินที่บริษัทให้หลายเท่า ส่วนต่างตรงนี้เราต้องควักเงินตัวเองจ่าย วันนี้คุณเตรียมเงินก้อนนี้สำรองไว้แล้วหรือยัง ข้อสุดท้าย คุ้มครองเฉพาะช่วงที่เรายังทำงานอยู่เท่านั้น ถ้าเทียบแล้วก็คือเหมือนสวัสดิการติดโต๊ะค่ะ ไม่ใช่สวัสดิการติดตัว เพราะว่าสวัสดิการมีผลเฉพาะตอนที่เรายังเป็นพนักงานอยู่ ถ้าเราเปลี่ยนงานลาออกเกษียณหรือถูกเลิกงาน ความคุ้มครองก็จะหายไปทันที และวันที่เราอายุมากขึ้น สุขภาพเราก็ยิ่งเสี่ยงขึ้น แต่กลับไม่มีสวัสดิการคอยดูแลอะไรคุณเลย ปัญหานี้คุณเตรียมตัวยังไงไปบ้าง สรุปง่ายๆคือ สวัสดิการบริษัทช่วยได้แต่ไม่พอในระยะยาว การมีประกันสุขภาพส่วนตัวคือการสร้างเกราะป้องกันให้กับตัวเองและครอบครัวในอนาคต พิมพ์คำว่าเช็ค ถ้าอยากรู้ช่องว่างสวัสดิการของตัวเองที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ